ยามเย็นนะครับ วันนี้เรามาเจอกันที่สิงหนครนะครับ จังหวัดสงขลานะครับ พบกับผมนะครับ YEE พาไปนะครับ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาแวะชิมนะครับ อาหารทะเลนะครับ เป็นร้านสิงหนครกระทะร้อนนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะครับ ข้างในเนี่ยเราจะไปดูว่ามีอาหารทะเลอะไรบ้างนะครับไปครับผมเราไปดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง นี่ครับปูเป็นๆ นี่ครับเป็นหอยนะครับ นี่หอยสารพัดหอย ฝั่งนี้ก็เป็นกุ้งนะครับ เป็นกุ้งตัวใหญ่ นี่ยาวไปเลยนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นข้าวนะครับ ข้าวราดแกงนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าแต่ละถาดเนี่ยก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับขายดีมากขายดีมาก นี่ บอกได้เลยว่าอาหารอร่อยมากนะครับ นี่ครับ ยาว ฝั่งนี้จะเป็นน้ำแข็งขูดน้ำแข็งใส นะครับ นี่ครับน้ำแข็งใส ตัวตรงตัวเตี๋ยวก็มีนะครับ นี่ครับขนมแปลกๆยาวไปนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นผลไม้นะครับ เป็นผลไม้มีฟักทองมีแตงโมนะครับ ก็มีขนมหวานนะครับ ขนมหวานมีหลายขนมหวานเต็มไปหมดเลยให้เราเลือกนะครับไม่ว่าจะเป็นลอดช่องวุ้นดำนะครับถั่วเขียวถั่วเหลือง นะครับ นี่ครับวันนี้พาน้องวีมานะครับ พาน้องวีมากินอาหารทะเลมาเที่ยวสงขลานะครับ นี่พี่เมฆครับพี่เมฆ เย่ครับนี่ ขาดไม่ได้ครับนี่ครับพี่สงเราเย่พี่สงผู้นำมานะครับ นี่เรามาดูอาหารทะเลของเรา นี่ครับปลาหมึกนะครับ นี่ก็เป็นปูนะครับ ปูสดๆนะครับ
แซลมอนแซลมอนแซลมอน
นี่เป็นปลาแซลมอน
ว้าว นี่ปลาหมึก
ปลาสมุทรปลาหมึกนะครับ
ยังเอาไม่หมดหอยเชลล์เนี่ย นี่หอยเชลล์หอยเชลล์ยกปูเลย
นี่คือแถวหอยอะไรนะหอยเชลล์ หอยเซลล์
หอยเชลล์
หอยเชลล์โอ้ยแม่งยากจังเว้ย
ยังมีอีกเยอะยังเอามาไม่หมด
นี่ก็เป็นปลาหมึกขาว นี่พี่เมฆเรากินครับกินไปแล้วครับพี่เมฆหิวข้าวมากก็เลยซัดสลัดไปก่อน น้องวี สัมภาษณ์อะไรนะป้าหน่อยเคยมากินกี่ครั้งแล้วตรงนี้ เคยมายังเคยมายัง เคยมายังเคยมากินยัง ยัง เคยไม่เคยเอาที่ตอบติ๊กตอกติ๊กตอกติ้งหนอง เคยไม่เคย ไม่ต้องมองมองอะไร ยังเคยแล้วเหรอมาใครอ่ะ
ก็ยัง
อ๋อยังเหรออ๋อยังนะครับอ๋อน้องวีกำลังคิดมากคือหมายถึงว่าไปหลายที่เกินก็เลยคิดมากว่า เคยกินที่ไหนมาแล้วแต่คำตอบคือยังไม่เคยกินนะครับก็เลยพาน้องเขามากินนี่ไงนี่ในส่วนของน้องเขาเลย โอเค เป็นไงอร่อยไหม อร่อยนะ น้องเรืออร่อยมากครับครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิป เที่ยวเล่นๆสนุกๆนะครับวันหยุดนะครับที่อำเภอสิงหนครนะครับจังหวัดสงขลานะครับสำหรับคลิปนี้ครับใคร ชอบก็กดไลค์กดแชร์ฝากติดตามกันด้วยครับกับYEE พาไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอ กล่าวคำว่า สวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับเร็วบ๊ายบายบ๊ายบาย